พระเวสสันดรชาดกเป็นทศชาติชาดกชาติที่สิบ ซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ ก่อนที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระชาติที่บำเพ็ญบารมีครบทั้งสิบประการ โดยพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร เป็นโอรสของพระเจ้าสัญชัยกับพระนางผุสดีแห่งนครศรีพี ในพระชาตินี้พระองค์ทรงบริจาคทานอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าอะไรพระองค์ก็ทรงสละให้กับผู้อื่นได้หมด ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติสิ่งของหรือแม้กระทั่งภรรยาและบุตร การบริจาคทานของพระองค์นั้นเปรียบได้กับหม้อที่คว่ำอยู่ เพื่อให้น้ำไหลออกจนหมด จนไม่เหลือแม้เพียงหยดเดียว ซึ่งนิสัยรักการให้ทานนี้ทรงได้สั่งสมมานานนับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งในภพชาตินี้ พระองค์ได้เกิดมาเป็นนักให้บรรลือโลก ที่ทรงสร้างมหาทานบารมีนับตั้งแต่วันแรกที่ประสูติไปจนตลอดพระชนชีพ การสร้างทานบารมีของพระโพธิสัตว์ในพระชาตินี้ จึงเข้าทำนองว่ายอมตายไม่ยอมหวงนั่นเอง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายโปรดกดติดตามขอบคุณครับ